อย่าคิดจะแก้แค้นกันเลย แก้แค้นไม่ได้หรอก ยิ่งคุณแค้น ผมก็ยิ่งมีพลัง ไว้เราเจอกันดีกว่า
จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าสองคนนี้มาเจอกันในมวยสตรีท1ยก 5 นาที
ได้ข่าวว่าปีเตอร์เป็นพระเอกเป็นซูเปอร์แมน วันนี้มาลองเจอกับผู้ร้ายอย่างแตงโมหน่อยดีกว่า ผู้ร้ายอย่างเรา มันก็ไม่ได้มีธรรมดาอยู่แล้ว ซูเปอร์แมนเนี่ย มันแพ้คริปโตไนท์ แล้วเรามาเจอกัน วันที่ 7 สนุกแน่ <laughs>
พี่ปีเตอร์
ครับ
แตงโมเขาบอกว่าเขาอ่ะจะเป็นคริปโตไนท์ไปปราบซูเปอร์แมนคุณมีความเห็นยังไงบ้างครับที่จะเจอเขาวันที่7เดือนหน้า
ครับ ก็จริงๆผมดูคลิปแล้วนะครับพี่แตงโมครับก็จริงๆไม่เกี่ยวอะไรกับล้างแค้นไม่เกี่ยวเลยนะครับอันนี้แฟนคลับเรียกร้องมาครับแล้วก็สนุกสนุกนะครับฝากเนื้อฝากตัวครับพี่แตงโมครับเดี๋ยวเจอกันครับ
แล้ว
วันที่7ครับ
ตอนนี้คอนเทนต์ที่เขาต่อยลูกแตงโมแตกอ่ะมีคนทำเยอะเลยพวกนักมวยเขาทำกันเยอะเลย
ครับ ครับ
คุณก็จะทำคอนเทนต์นั้นเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าต่อยเป็นหัวเขาแตกแทน ใช่ไหม
ไม่ผมไม่แข็งพอหรอกครับ
อ
เดี๋ยวเจอ๋วันที่7นะครับผมห้ามพลาดครับผม
อ โอเคครับผม
ครับ